ที่ Paddle Shift ก็ได้ ในส่วนของจอกลางครับ เดิมทีก่อนที่จะปรับโฉม 8 นิ้ว แต่พอเป็น LCI ปุ๊บครับ 10.25 นิ้วมาใส่ให้ มีเขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ แจ้งการจราจรแบบเรียลไทม์เข้ามาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ ตัวจอเขาสังเกตนะครับ พอ เขาเกียร์ถอยหลัง ก็ใช้งานจากกล้องมองภาพที่อยู่ข้างหลังเนี่ยมาแสดงที่บริเวณจอกลางเช่นเดียวกัน ภาพสวยงามคมดีฮะ การตกแต่งโดยรวมสวยงามดี เบาะนั่งก็ดูขรึม ดูหรูหรา แต่ว่าดูสปอร์ตไปในตัว ข้างหลังปรับพับได้ครับ ในรูปแบบ 40 20 40 ก็ไว้ใช้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระครับ ไฮไลท์ของรุ่นครับ Twin Power Turbo เป็นเครื่องยนต์ ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ ดีเซลนะฮะ 190 แรงม้าเทอร์โบคู่ ให้กำลังสูงสุดนะครับ 190 แรงม้าพร้อมแรงบิด 400 นิวตันเมตรเลยทีเดียวครับ เป็นเครื่อง ก็ถือว่าเป็นเครื่องขนาดกลาง แต่ก็รีดแรงม้าได้สูง แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้ครับไปคว้ารางวัลจากต่างประเทศมาแล้วหลายรางวัลครับ แล้วก็ BM ก็เอามาใส่ในรถ SAV ของเขานะครับ อยู่ในโมเดลของตัว X1 ระบบส่งกำลังเป็นแบบ 8 speed เขาเรียกว่าเป็น Sportronic นะฮะ 8 speed รวมถึงช่วงล่างข้างหน้าเป็นอิสระ ข้างหลังเป็น multi-link ก็ ความโดดเด่นของเขาอัตราเร่ง0ถึง100 7.9 วิ แล้วก็อัตราสิ้นเปลือง เกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปลองให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับ แล้วก็มาเล่าให้ฟังในช่วงที่ต่อจากนี้ก็คือช่วงทดสอบนั่นเองนะ เอาครับก็เข้าสู่ช่วงทดลองขับครับ X1 xDrive 20D ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ลองสัมผัสมาเนี่ยขับสนุกถือว่าเป็นเครื่องที่ไฮไลท์ของ BM เลยก็ว่าได้ครับ
มีความสุขครับ
0ถึง100 7.9 วิใน body ของ X1 นะฮะแล้วก็
มีความสุขครับ
ตัวอัตราสิ้นเปลืองแตะ20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ตรงนี้ถือว่าโอเค เรื่องของช่วงล่างครับ ข้างหน้าเป็นอิสระ ข้างหลังเป็น multi-link แล้วก็มีการปรับปรุงจากM เหมือนกันนะฮะ ก็ปรับเซตมา feeling มันจะออกเป็นแนวแบบแน่นๆนะครับ เป็นแบบ กำยำกำยำแน่นๆหน่อยครับสมรรถนะสปอร์ตเนี่ยครับ สนุกครับ โหมดการขับขี่ BM เซตไว้ 3 รูปแบบ มีทั้งตัว Eco Pro นะครับ ตัว Comfort แล้วก็ตัว Sport ซึ่งในการที่เราเลือกใช้งานโหมดขับขี่แต่ละครั้งเนี่ย แน่นอนรูปแบบของ การใช้งานรูปแบบของ Performance ทั้งเครื่องยนต์ ทั้งพวงมาลัย ปรับเปลี่ยนไปในแต่ละโหมดที่เขาปรับเซตเอาไว้ เรียบร้อยครับ X1 เป็นรุ่นท็อป M Sport นะครับขุมพลังครับเป็นขุมพลังเดียวที่อยู่ใน BM หลายๆรุ่นครับ ขนาดความจุ 2.0 ลิตรเป็นแบบดีเซลนะครับ แล้วก็twin turbo ก็เป็นเครื่องที่ล่ารางวัลมาแล้วหลายรางวัลทางฝั่งยุโรปเองก็ดีนะฮะ การขับขี่ต้องบอกว่าสมรรถนะเจ๋งเลยใน อัตราเร่ง0ถึง100 มาเร็วครับ 7.9 วินาทีโดยประมาณ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยคือเกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขา แล้วก็ในเรื่องของการปล่อยก๊าซต่างๆ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์รักโลกอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นไฮไลท์ ในขณะเดียวกันการปรับโฉมครั้งนี้ครับ มันทำให้ดูทันสมัยมากขึ้นในเรื่องของรูปลักษณ์ครับ ทั้งตัว Full LED ที่เข้ามาหน้ากระจังแบบไตคู่ที่เปลี่ยนรูปแบบไปจากเดิมนะฮะ รวมถึงการดีไซน์พวกบัมเปอร์ใหม่ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง ก็สรุปโดยรวมก็คือเป็นการนำ LED เข้ามามีบทบาทกับตัวรถมากยิ่งขึ้น ทั้งไฟหน้าไฟท้าย รวมถึงชุดไอตัว Aero Part ของทาง M Sport เขา ภายในเนี่ยก็ดู คือต้องบอกว่า ดูขรึมๆนะสำหรับหนังแท้ดาโกต้าที่เอามาหุ้มเบาะแล้วก็แผงข้างมันออกเป็นทางโทนน้ำตาลแดงๆนิดๆ ก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง แต่ฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถเนี่ยณวันนี้ต้องบอกว่ามาในรูปแบบของพอเหมาะพอควร ก็ลองดูครับถ้าเกิดชอบในเรื่องของ performance ชอบในเรื่องของการขับขี่ในรูปแบบสปอร์ต แล้วก็เป็นการเดินทางในรูปแบบของครอบครัวในสไตล์ของความอเนกประสงค์ BM เขาเรียกว่ารถในสไตล์ SAV ฮะก็ถือเป็นอีกหนึ่ง choice ที่น่าสนใจพอสมควรครับ